สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู มาตรวจดวงในช่วงดาวราหูย้ายราศี ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกแปด นี้นะคะ แล้วก็แสงของดาวอ่ะ มันจะเริ่มมีอิทธิพล ก็คือคุณจะเริ่มเห็นแล้วนะคะ ลักษณะของดาวราหูที่มาอยู่ในภพสหัชชะตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนี้แล้วนะคะ มาฟังคลิปนี้คุณจะได้ระวังและเตรียมตัวรับมือกันกับมันนะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สอง ซึ่งเป็นการทำนายดาวราหูบวกดวงจรนะคะ แต่ว่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการทำนายดาวราหูบวกดวงเดิม ใครสนใจนะคะ แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ไปตามตามกันได้เอามาดูนะคะ ราหูเนี่ยเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะ ซึ่งมาเจอดาวเสาร์ที่ลอยอยู่ก่อนแล้ว อันนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยก็ได้เกณฑ์ที่ดี เอาเป็นว่ามุมดาวเนี่ยมันเหมือน เอ้ย ทิศทางแนวโน้มที่ราหูเข้ามาในครั้งเนี้ย มันมีความเข้มแข็งมากๆเพราะราหูโคจรเป็นเกษตราธิบดี ราหูเจอดาวคู่มิตร เล็งมาเจอดาวเกต ดาวที่ทำให้เป็นราหูเต็มองค์ เล็งมาเจอดาวอังคารในเดือนมิถุนายน ทำให้ราหูเจอดาวคู่ธาตุ เลยกลายเป็นว่าโหดาว ดาวราหูนี่มันโดดเด่นมากๆ ราหูคืออะไรนะคะ ก็คือกลุ่มสังคมของคุณน่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มสังคมเหล่านี้มันมีเกณฑ์นะคะ ทำให้คุณเผลอๆได้เงินได้ความเจริญเติบโตนะ ได้แบบการ support นะ ได้สิ่งดีๆ ซึ่งกลุ่มดาวราหูเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มดาวที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ออนไลน์ พวกทำงานแบบบันเทิง เทาๆ dark ๆ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านดีก็มีนะ พวกแบบมูลนิธิ พวกคนที่แบบช่วยเหลือผู้คน นักการเมือง คนบันเทิง คนที่แปลกแตกต่างจากคนในสังคมนะคะ คือเป็นกลุ่มนี้นะคะ ที่จะมาสร้างอิทธิพล ถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มนี้ มีแนวโน้มนะคะ ว่าจะได้เงินนะ เพราะว่าดาวราหูสัมพันธ์กับดาวเสาร์เนี่ย มาจากเจ้าเรือนการเงิน บางทีการที่เราเข้าไปหา connection อะไรที่มันแปลกแตกต่างจากเดิม หรือเป็นผู้แบบทรงอิทธิพล ผู้มีอิทธิพลในแวดวงบันเทิง แวดวง นักการเมือง เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าสัว เออ บางทีเขาอาจจะมี connection ที่ดีก็ได้นะคะ แล้วทำให้เราเหมือนแบบพ่วงหรือดึงตัวเราเองเนี่ยเข้าไปสู่จุดที่ดีแบบมีความแบบเป็นใหญ่เป็นโต มีโอกาส มีศักยภาพอยู่ในเครือข่ายที่ดี แต่อันนี้ก็ต้องมาดูดาวพื้นดวงของคุณนะคะ ซึ่งต้องไปตาม อี พี หนึ่งว่ามันมีดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะบางคนอาจจะดี บางคนอาจจะไม่ดีกลายเป็นว่าสิ่งนี้ไม่ถูกกับดวงชะตานะคะ ก็ต้องไปดูอีกทีนึง ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยท่านลอยอยู่ในภพการเงินมาตั้งนานแล้วอะนะคะ ก่อนที่ดาวราหูจะมาเนี่ยต้องแบบมีความเครียดเหนื่อยหนักกดดัน กับแบบคนรอบข้างของเรานะคะ คืออาจจะทุกข์มากเหนื่อยมากหนักมากกังวลมาก เพราะว่าเขาอาจจะมีส่วนสัมพันธ์ในเรื่องของแบบการเงินของเราอ่ะ เงินเราไปอยู่กับชาวบ้านหมดเลย ไม่ได้อยู่กับตัวเรานะคะ อยู่ที่ connection ถ้า connection เสียก็แย่สินะคะ อยู่ที่พี่น้องนะคะ อยู่ที่แบบในหน้า อยู่ที่แบบสังคมรอบข้างนะ บางทีมันต้องใช้การอดทนรอคอยอ่ะ กว่าที่จะแบบ ได้คืนบางทีให้เขาไปแล้วนะคะ หรือรอเงินจากเขาอ่ะ กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง กว่าจะแบบว่าเข้าใจคือดาวเสาร์อิทธิพลมันคือความยาวนาน เนิ่นช้ายาวนาน หรืออาจจะเป็นเรื่องของอ่ะสมมติที่ดินเนี้ย เสาร์คือที่ดินใช่ไหม ฝากที่ดินไว้กับนายหน้านะคะ โอ้โห ชาตินึงแล้ว อ่า ลงโฆษณาไปให้ตังไปแล้วไปช่วยโปรโมทนะคะ ยาวนานเนิ่นช้า โห นานเกินนะคะ กว่าที่จะแบบว่าเหมือนมากระตุ้นอีกทีว่าเฮ้ย โอเคละ ราหูมาเป็นการได้โอกาส นายหน้าอาจจะได้โอกาสก็ได้นะว่าเอ้ยมีคนติดต่อมาเป็นคนต่างชาติ โอ้โหรวยเลย เพราะอะไร ราหูมาเป็นเกษตราธิบดี รวยเลย มีเงินก้อนใหญ่เลย โอเค งั้นไอ้ที่เราแบบรอคอยมานาน ก็มีโอกาส ที่คุณจะได้เงินนะ จากคนรอบตัวของคุณที่คุณเครียดเหนื่อยหนักทุกข์มีเกณฑ์ได้เงิน แต่ทีนี้นะคะ ราหูที่มาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแบบว่ามาเป็นทักษะอะไรเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะได้เงิน คือมันเน้นเรื่องเงินเลยอะนะคะ เพราะดาวจันทร์ เอ้ย เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นการเงินนะคะ มันอาจจะได้เงินแตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะได้เงินจากแบบการแบบเข้าไปอยู่ในเครือข่ายของดาวราหูนะคะ ก็เลยได้เงิน คือมี connection บางคนอาจจะได้เงินเพราะว่าเอออาจจะได้เงินจากตำแหน่งเพิ่มเติม บางคนอาจจะได้เงิน บาง บางทีก็มีคนคืน คืนเงินที่ยืมยืมไปอะนะคะ คืนเงินมา เอ่อ ถอนทุนมา หรือไอ้เงินที่เราเอาไปลงองค์ลงแอด อ่ะ ลูกค้าซื้อได้เงินก้อนใหญ่มา บางคนอาจจะได้เงินเป็นที่ดินก็ได้ บางคนอาจจะได้เงินเพราะว่ามีโอกาสทางการงาน บางคนอาจจะได้เงินเพราะว่า เออ มีผู้ใหญ่แบบที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาคอย support สนับสนุนเรื่องของการเงิน บางคนก็อาจจะได้เงินจากแบบ จุดกาลีมันสีเทาเทาเทาสี dark ๆหรือแบบพวกเงินกู้อ่ะบางคนก็อาจจะได้เงินเกี่ยวกับเรื่องของแบบเงินสุขภาพหรือเปล่าพอแบบญาติพี่น้องเอ่อยืมเงินไปหรือว่าใช้เงินไปเรื่องของการดูแลสุขสุขภาพพอป่วยเจ็บไม่สบายอ่ะก็คืนเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือเอาเป็นว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ย มีโอกาสนะคะได้จับเงินก้อนใหญ่แล้วเขาก็จะมาคืนให้กันกับเรานะคะหรือเรามีโอกาสจากการที่แบบเข้าไปแบบสัมพันธ์กับพี่น้องเพื่อนฝูงกลุ่มสังคมนะคะแล้วเราก็ได้โอกาสจากการเงินรวมถึงสหชาติมันเป็นเรื่องของการติดต่อถ้าคุณติดต่ออะไรก็ตามที่ติดต่อมานานแล้วดาวเสาร์นานเนิ่นช้ายืดยาดลำบากติดต่อมานานแล้วมีโอกาสสำเร็จ ในช่วงนี้นะคะสหัชชะเนี่ยคือการสื่อสารการติดต่อที่ทุกข์จะมีโอกาสเข้ามาแล้วดาวเกตเนี่ยเขาก็เล็งคือคือเดือนพฤษภาดาวเสาร์เขาจะมาแป๊บเดียวนะเขาจะอยู่ด้วยกันแบบประมาณสอง สองอาทิตย์หลังจากนั้นดาวเสาร์ก็จะไปละนะคะอาจจะเป็นการติดต่อเรื่องบ้านหรือเปล่าเงินที่เกี่ยวกับบ้านเงินกู้เงินกู้เงินเงินเอ่อ ที่เอาไปจำนองจำนำหรือขอยอดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของการติดต่อเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ก็เด่นเหมือนกันนะคะ เลยเหมือนกับว่าช่วงเดือนพฤษภาเด่น มีดาวเกตมาเล็งอีกนะคะ คือภพสุภะเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมนะคะ ให้เกิดนะคะ สิ่งเนี้ยที่เรากำลังติดต่อเนี่ย เรื่องเงินก้อนใหญ่สำเร็จ อาจจะเป็นแบงค์ไหม อาจจะเป็นแบบ เอ่อ ผู้ใหญ่ไหม คุณพ่อคุณแม่ อาจ อาจจะสนับสนุนส่งเสริมที่เราได้ติดต่อไว้นะคะ ช่วยผลักดัน อาจจะเป็นเรื่องของต่างประเทศหรือเปล่านะคะ เออ แบบลูกค้ารายใหญ่ได้จากต่างประเทศที่ลงแอดไปหูมากันแบบใหญ่โตเลย เพราะว่าเกตเป็นมหาอุดน่ะ ยิ่งถ้าเกิดคุณมีนายต่างชาติหรือไปคุยกับเรื่องของต่างประเทศเรื่องของโลกออนไลน์ ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ สนับสนุนมากเลยอ่ะ ทำให้การติดต่อสื่อสารหรือเรื่องของการเงินของคุณน่ะมันดีมาก แต่ถ้าเกิดพูดถึงศาสตร์ช้าเป็นแบบพี่น้องใช่ไหมหรือเพื่อนเนี่ย เขาก็อาจจะมี backup ที่ดี พอเราเข้าไปอยู่กับคนกลุ่มนี้เขามี backup ที่ดี มันก็จะแบบเหมือนคอยแบบสนับสนุนหรือส่งเสริมให้มันแบบยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พฤษภาเด่นแล้วนะ ราหูมาแรงมากแล้วเจอดาวที่ดีเลย พอดาวเสาร์กับดาวเกตไปนะ อังคารมาแทน อังคารมาต่อเดือนมิถุนาเป็นดาวคู่ธาตุ เลยกลายเป็นว่าเรื่องเด่นๆยังไม่จบนะคะ คือเหมือนภพสุภะจะเป็นตัวผลักดัน สุภะคือผู้ใหญ่นะ สุภะคือเจ้านาย สุภะคือต่างประเทศ สุภะคือ เอ่อ แบงก์ก็ได้นะคะ คือเข้ามาสนับสนุนแบบทำให้เรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ การเดินทางนะคะ มันแบบคล่องตัวมากขึ้น อังคารกับราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมไง มันแบบคล่อง มันปื๊ด มันไหวเลย อ่ะ สมมติว่าคุณกำลังจะติดต่อนะคะ อ่า เรื่องอะไรก็ตาม อ่ะ ติดต่อสัตว์ชะเนี่ย อาจจะเป็นคนต่างประเทศ อ่ะ คนจีน คนอเมริกัน หรือแบบเรื่องของออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ พอเราติดต่อไปใช่ไหมคะ ภพสุภะเนี่ยก็เหมือนจะมาคอยผลักดันมาเสริม คือดาวเกตมาเสริมเสร็จ แล้วไปดาวอังคารมาเสริมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบช่วยลงมือทำอ่ะ อังคารคือการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใช่ไหม บางทีเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าต้องไปไหน ต้องเดินทางยังไง ต้องแบบทำแบบเทคนิคแท็กติกอะไรยังไงอย่างเงี้ย เหมือนเจ้านายหรือผู้ใหญ่ ซึ่งเจ้านายหรือผู้ใหญ่คนนี้เป็นดาวอังคารคือน่าจะเด็กกว่านะคะ เด็กกว่าเราอาจจะเป็นลูกน้องเราก็ได้ที่แบบว่าเก่งขยันชำนาญ หรืออาจจะเป็นลูกเราก็ได้นะคะ ลูกเราที่เขามีทักษะมีฝีมือเขาอาจจะเก่ง ไอที เก่งเทคโนโลยี เก่งภาษา หรือมีฝีมือมากกว่าเราอะนะคะ คอยแบบเหมือนช่วยอะผลักดัน ให้สิ่งที่คุณแบบกำลังจะทำคุณกำลังจะติดต่อเนี่ยนะคะ มันสำเร็จนะคะ ลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือถ้าเกิดคุณกำลังติดต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนนะคะ เพราะปุตตะสุภะเนี่ยมันจะเป็นการเรียนต่างประเทศเลยอ่ะ อาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้ หรือไปเรียนออนไซต์ก็ได้นะคะ มันเหมือนการติดต่อที่คุณติดต่อธนาคารไว้ ติดต่อผู้ใหญ่ไว้ ติดต่อเรื่องของการเรียนการศึกษาไว้เนี่ย มันจะได้รับแบบการช่วยเหลือ support เผลอๆคุณอาจจะได้เงินก้อนแบบมีคนมาช่วยเสร็จปุ๊บเวลาคุณติดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูราบรื่นไปหมด ทีนี้มาดูเดือนที่ต้องระวังบ้างก็มองว่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหากันยา มันเหมือนมันจะเป็นแบบต่อเนื่องกันอะคือช่วงแรกแบบพุ่งปรี๊ดเลยนะคะ ราหูเข้ามาพฤษภามิถุนากรกฎาถึงกลางสิงหาเนี่ยเจอคู่ดาวที่มันดีไงนะคะก็ส่งเสริมให้ราหูโดดเด่น แต่พอสิงหากันยาเนี่ยนะคะเริ่มด้วยดาวอาทิตย์ก่อนอาทิตย์จะเข้ามาก่อน ตามด้วยดาวเสาร์เดินถอยหลัง แล้วก็ดาวพุธนะคะ สิงหากันยาช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เอ้ยราหูเหมือนมีอุปสรรคเหมือนมีศัตรูนะ อย่างอันแรกเนี่ยดาวอาทิตย์มาก่อน อาทิตย์ลอยอยู่ในภพสุภะเป็นเกษตรนะ สุภะนี่คือเจ้านายผู้ใหญ่ใช่ไหม เขาแบบว่าโหเป็นเกษตรเลยคือมีความเข้มแข็งมากๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ภพผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนแบบคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมนะ แต่ตอนนี้กลับกลายมาเป็นแบบมีอีโก้นะคะ แบบไม่ง้อนะคะ ขณะที่ดาวราหูเนี่ยกับอาทิตย์เขาเล็งกัน เขาเข้มแข็งทั้งคู่เป็นเกษตรทั้งคู่ พอเล็งกันจะกลายเป็นนิด อารมณ์เหมือนแบบว่ารถบรรทุกชนกันอะเวลามันชนกันแรงๆอะมันพัง แต่จักรยานชนกันอะชนกันแรงๆยังไงก็แบบว่าไม่ไม่ถึงตายเอางี้แล้วกันนะ พอดาวมันเล็งกันอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีการแบบติดต่อ กับผู้ใหญ่กับเจ้านายนะกับลูกค้ารายใหญ่หรือว่ากับแบงค์เนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ จากที่แบบว่ากำลังปังๆเลยนะ พูดอะไรแบบเชื่อติดต่ออะไรโอเค support นะคะมันอาจจะถึงจุดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะถ้ามันเป็นการติดต่อเรื่องเงิน เพราะพอดาวอาทิตย์มาใช่ไหมคะดาวเสาร์มาต่อ ถอยหลังมาอยู่ในภพสหัชชะมันเหมือนการติดต่อเนี่ยเรื่องเงินเดิมๆเรื่องเงินก้อนใหญ่นะเรื่องเงินของเรื่องบ้านเรื่ององค์กรเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคืออาจจะไม่ได้เหมือนเดิมมีการ revise หรือเปล่าหรือผิดหรือแบบเบี้ยวหรือแบบไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอดาวเสาร์มาเสร็จนะคะดาวพุธมาต่อซึ่งดาวพุธดวงนี้เป็นพินทุบาทมันเหมือนทำให้เราแบบเครียดกังวลน่ะว่าตกลงอ้าวเขาไม่สนับสนุนเขาไม่ support แล้วเหรอสิ่งที่เราเคยพูดเคยบอกเคยตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เกิดการ revise หรืออาจจะยกเลิกหรืออาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนผู้ใหญ่อะนะคะคนที่คุณติดต่อเนี่ยเช่นเปลี่ยนแบงค์นะคะหรืออาจจะแบบว่า เปลี่ยนนายหน้า เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนแล้วถึงจะดีนะมองว่าดาวเสาร์ดวงนี้แทนเรื่องของการเงินนะคะซึ่งดาวเสาร์อ่ะเขาโคจรถอยหลังไงมันเลยเหมือนกับว่าไอ้คนที่มันแบบติดต่ออยู่ใช้อยู่แบงก์อันไหนที่เคยคุยอยู่กลุ่มสังคมไหนที่เคยอยู่แล้วได้เงินคือมันเหมือนมันเปลี่ยนไปอ่ะต้องเป็นแบบคนอื่นน่ะอาจจะเป็นคนคนเก่าก็ได้นะคะที่แบบว่าแบงก์เก่าที่เคยแบบไม่อนุมัติ เออคราวนี้มาอนุมัติลูกค้ารายใหญ่รายเก่าที่แบบว่าไม่เคยเกื้อหนุนกลับมาเกื้อหนุนอีกครั้งหนึ่งนะคะนายหน้าคนเดิมๆที่เคยติดต่อกลับมาโอเค กันใหม่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบคนปัจจุบันน่ะที่เราเคยพึ่งพาเคยส่งเสริมสนับสนุน support จะไม่ให้คุณนะในช่วงสิงหากันยาเนี้ย แล้วแบบว่าเออดาวจันทร์ใช่ไหมดาวจันทร์มากระตุ้นนะในภพสหัชชะเนี่ยมันเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงคือคืนวันที่เจ็ดต่อเช้าวันที่แปดซึ่งจันทรุปราคาเต็มดวงเนี้ยนะคะเกิดขึ้นในเมืองไทยคือโอกาสที่เกิดในเมืองไทยอ่ะ มันไม่ได้มีทุกปี แล้วเป็นปรากฏการณ์แบบเต็มดวงเนี่ยก็คือมีความแรงนะคะแรงมากนะคะเอ่อเกิดแน่นอนนะคะแล้วเกิดในภพสหัชชะก็คือเรื่องของแบบ เพื่อนคุณพี่น้องคุณ ในหน้าของคุณจะมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะเปลี่ยนในหน้าเมื่อกี้ที่บอกนะคะหรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับคนรอบข้างคุณเช่นเพื่อนทำงานอาจจะมีการขัดแย้งกับนายไหมพอขัดแย้งแบบต้านทานตีกันไปตีกันมานะคะเขาก็เลยอาจจะลาออกนะคะหรืออาจจะเป็นแบบพี่น้องคุณไหมพี่น้องกับพ่อแม่อาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบขัดใจกันเรื่องเงินเงินทองทองอ่าต้องพูดกันแล้วพูดจากันไม่รู้เรื่องนะคะแบบว่าเกิดปัญหาก็อาจจะย้ายออกไปเลยก็ได้นะคะหรือแบบ ออกไปจากแบบ วงโคจรอะของแบบความความเป็นญาติพี่น้องอันนี้จะเกิดภพสหัชชะแปลว่าคนที่โดนอะคือเพื่อนหรือพี่น้อง และ ถ้าเป็นนามธรรมคือการติดต่ออะไรก็ตามของคุณในช่วงเวลานี้จะมีปัญหาเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของการเงินทีนี้มาดูปีหกเก้าบ้างนะคะคือราหูเนี่ยอยู่ถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเก้าเราก็จะต้องมาดูว่ามันมีดาวอะไรนะที่โคจรมากระตุ้นอยู่ในมุมกุมเล็งนะคะซึ่งเดือนสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีแค่เป็นช่วงๆนะคะอย่างกุมภามีนาจะมีกลุ่มดาวไปลอยอยู่ในภพสหัชชะเยอะมากไปกระจุกตัวเพราะฉะนั้นเรื่องของภพสหัชชะจะเด่นมากเรื่องของการติดต่อเรื่องของการเดินทางเรื่องของสังคมคือมันจะเข้ามามากคุณอาจจะมีเพื่อนหลายกลุ่มนะคะเพื่อนที่แบบว่าเป็นกลุ่มแบบดาวสไตล์แบบราหูอังคารศุกร์เกตเนี่ยมันจะเป็นพวกเดียวกันนะคะอาจจะแบบชอบเดินทางชอบอะไรที่แบบว่าสวยๆงามๆฟุ้งเฟ้อนะคะชอบแบบเรื่องของต่างประเทศอะไรที่แปลกๆแหวกๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนที่ในลักษณะของดาวอาทิตย์พุธเนี่ยนะคะก็จะแบบว่าตรงข้ามกับราหูเลยคือบางทีกลุ่มเพื่อนอะเราก็จะมีหลายแบบใช่ไหมบางกลุ่มก็อาจจะถูกจริตกับเราบางกลุ่มก็อาจจะไม่ถูกจริตกับเราเราเหมือนจะต้องแบบไปเดินทางติดต่อเจอคนนั้นคนนี้มากหน้าหลายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเจอเพื่อนแฟนบ้างอาจจะเจอแบบเพื่อนที่เป็นเจ้านายบ้างอาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเป็นลูกค้ากันมาก่อนบ้างคือหลายจำพวก หรืออาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ พี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะคะ ที่ช่วงนี้เขาอาจจะมีแบบเรื่องราวในชีวิตเขาเยอะอะ อย่างพี่น้องช่วงนี้คือมันมีอะไรเข้ามาหาตัวเขาเยอะ คู่ที่ดีก็มีคอยสนับสนุนส่งเสริมเกิดความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า คู่ที่เสียก็มีเกิดความแบบพลิกผันในชีวิตเกิดการแบบทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหา ถ้าเกิดว่าคุณแบบทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ ชื่อเสียงการติดต่ออาจจะต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าดาวมันกระตุ้นแบบเยอะๆแบบนี้ค่ะ เวลาดีมันก็ดีอ่ะ เวลาโดนด่ามันก็จะแบบว่าแรงเหมือนกันค่ะ อันนี้ระวังไว้ในช่วงกุมภามีนา หลังจากนั้นนะคะ ก็แน่นิ่งไปนะคะ จะมากระตุ้นอีกทีอ่ะ ก็คือสิงหากันยานะคะ เลขหนึ่งเลขสี่จะมากระทบกับดาวราหู ไอ้กลุ่มดาวสามหกเก้าหนึ่งสี่ในภพสาชะคือไปแล้วนะคะ เลขหนึ่งเลขสี่อาทิตย์พุธจะมากระตุ้นเดือนเดียวกันกับปีหกแปดเลยนะคะ ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆอ่ะนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นนะคะ ความขัดแย้งระหว่างแบบเพื่อน อ่ะ เพื่อนร่วมงานกับเจ้านาย ความขัดแย้งระหว่างพี่น้องกับพ่อแม่ อ่า ความขัดแย้งในเรื่องของการติดต่อกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ มันมีอุปสรรค มันมีปัญหา มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มองว่าครั้งเนี้ยดาวราหูแพ้นะ ปีหกแปดเนี่ย เหมือนกับว่ามันยังพอแบบมีตัวช่วย เรื่องของแบบกลุ่มเนี้ยอยู่นะ เพราะดาวเสาร์เป็นตัวช่วยใช่ไหม เรื่องของการเงินก็อาจจะปรับเปลี่ยนแบบ นาย ปรับเปลี่ยนนายหน้า ปรับเปลี่ยนแบบสัญญาการติดต่ออะไรก็ว่าไป แต่ปีหกเก้าอ่ะ ราหูเนี่ยเจอดาวคู่ศัตรูหมดเลยนะคะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย ดาวจะค่อยๆทยอยมากระจุกกัน ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับราหู ราหูไม่มีตัวช่วยเลยอ่ะ เลยเหมือนว่าการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะกับ คนแบบราหูอ่ะ เทาๆมัวมัวดักดักต่างประเทศ เรื่องของบันเทิง เรื่องของออนไลน์ มักมีอุปสรรคนะคะ ญาติพี่น้องช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเจ้านาย เรื่องของผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของความเจริญก้าวหน้าของเขาอ่ะ มันมีแบบปัญหาแบบโดยเริ่มมาตั้งแต่เดือนสิงหาที่ดาวอาทิตย์เข้านี่แหละ พอดาวอาทิตย์เข้า ดาวพุธมาต่อนะคะ พอดาวพุธมาต่อ ดาวพฤหัสมาอีกนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสดันเป็นตัวคุณ แต่เป็นการเดินแบบผิดปกตินะ คือจริงๆดาวพฤหัสอาจจะต้องอยู่ที่ภพมรณะค่ะ เขาเดินแบบผิดปกติเหมือนมาส่องแป๊บนึงอ่ะ แบบเธอมีปัญหาอะไรกัน พวกเธอมีอะไรกัน ฉันอดทนไม่ได้แล้ว ฉันก็ ฉันก็คือตัวคุณนี่แหละ เข้ามาอยู่ในแบบวงโคจรนี้นะคะ ซึ่งภพสหัชชะจะเสียนะคะ เพราะพฤหัสเข้ามาตุลาพฤศจิกา มันจะเป็นช่วงที่ดาวราหูกำลังจะออกจากภพสหัชชะเหมือนกันนะคะ เข้าสู่ภพการเงิน ซึ่งราหูสู้ไม่ได้ ในภพสุภะมันมีดาวเยอะกว่านะคะ ก็เลยเพลี่ยงพล้ำซึ่งเหมือนตัวคุณน่ะจะเข้ามาเป็นจุดตัดสินว่าเฮ้ยปัญหาในครอบครัวที่มันเกิดขึ้นน่ะตกลงจะเอายังไงแบบไหนนะคะเอ่อมาแบบคอยบอกคอยสอนคอยเอ่อสั่งนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะหรือแบบเรื่องของภายในองค์กรอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมงานกับนายไม่ถูกกันเลยตีกันไปตีกันมาด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะหรือเรื่องของการติดต่อนายหน้าเรื่องของการติดต่อเรื่องของต่างประเทศเรื่องของการ ติดต่อแบงค์นะคะมันก็อาจจะมีอะไรที่แบบ ไม่ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการแล้วกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราหูก็จะโคจรออกจากภพสาชะเข้าสู่ภพการเงินนะคะอันนี้จะไปสัมพันธ์กับเรื่องเอ่อเงินเงินทองทองเป็นเป็นช่วงเวลาปีต่อจากนี้จะเป็นปีที่คุณอาจจะใช้เงินมากก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงราหูย้ายเนี่ยนะคะคือเหมือนตัวคุณอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอาจจะแบบเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านนะคะ ไปอยู่ในที่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยต้องต้องแบบใช้เงินเยอะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะหรือแบบบางทีแบบ มีคนคือราหูเนี่ยมาจากภพสหัชชะก็อาจจะมีโอกาสได้เงินนะคะจากพี่น้องนะจากการติดต่ออันนั้นเดี๋ยวค่อยมาทำนายต่อไป ตอนที่ดาวราหูย้ายเนี่ยมาติดตามกันอีกทีนะคะ
สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ